ไหนวะอืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมีคนเล็งไกลไหม เฮ้ยธนูธนูธนูเยอะแม่งธนู นี่ จัด นี่นะครับผมในเพจผมก็โอเคอยากเล่นสี่ดาวผมอยากเล่นสี่ดาวนะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะเข้าไปดู ในคลังแสงของ ไอ ดี สี่ดาวนะผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเริ่มที่ ไรเฟิลจู่โจมมันก่อนเลยนะผมดูแบบนี้แล้วกันเนาะง่ายดีนะครับผมก็ดูกันเอานะครับผมผมรู้สึกว่าปืนถาวรเยอะมากครับผมปืนถาวรที่ใช้แค่ซื้อก็ ก็มีด้วยนะครับผมสกาละหนึ่งครับนี่ก็ เอ็ม สี่ ทองนะครับผมนะ มาดูปืนเป็นวันกันนะครับ อาร์คแต่ละกระบอกครับโอ้โห สายอาร์คปะเนี่ย <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าอาร์คอันไหนบ้างที่เป็นอาร์คที่แบบ อาร์คที่เขาชอบใช้ฮิตๆกันนะก็ไม่รู้เหมือนกัน มาดูปืนกลเบากันบ้างครับผมก็ น่าจะเป็นอ่ะซ้อมให้ได้แล้วกัน ปืนกลเบานี่อันไหนวะมี ในสองกระบอกนี้นะครับผมรู้สึกว่า น่าจะ เติมซื้อด้วยหรือเปล่าที่เหลือดูกันเอานะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมที่ท่านผู้ชมดูแล้วแบบรู้สึกสนใจนะครับผม จะถามว่าของเยอะไหมก็เยอะนะครับผมนี่ครับ เอ็ม พี เจ็ด ลายกาลิน่า ก็อย่างที่เราเห็นนะผม ไรเฟิลซุ่มยิงต้องมีแน่นอนบาเลต เอ็ม สิบสอง นะครับ ต้องมีแน่นอน ของก็เยอะนะ ตัวปืนต้องต้องเรียกว่าปืนก็เยอะอยู่พอสมควร นะครับ เอาจริงๆก็เยอะกว่าห้าดาวผมแล้วล่ะเพราะว่าห้าดาวผมก็ของน้อยละเพราะว่าผม เปิดเล่นหมดแล้วแต่ถามว่าปืนเติมเขาเยอะไหมผมว่าปืนเติมเขาเยอะ นี่ไอ้สเปซ ไอ้ลูกซองติดลำกล้องนะครับผม นะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ยังไงเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดว่าผมจะเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองขอยืม ไอ ดี ของเจ้าของซีดาขอหน่อยละกันเนาะอาวุธลองนะครับผมมาดูกันเลยนะครับพกบอมนี่ต้องมี <laughs> ต้องมีทุก ไอ ดี จริงๆนะ <laughs> ไม่มีไม่ได้นะพกบอม แล้วก็อันนี้อาวุธระยะประชิดนะผมพวกมีดอะไรพวกนี้ละกันโอ้โหระเบิด แปดพันห้าร้อยสิบสอง วันนะครับผม นะใครก็ได้ช่วยลองคูณกันใต้เมนต์นะครับผมว่ามันกี่วันอันนี้ก็โหระเบิด เฮ้ย หกพันหกร้อยหกสิบแปด วัน วิระเบิดเยอะมากอ่ะโหของเป็นพันกว่าวันเลยครับแม่งเกือบหมื่นกันเลยทีเดียว นะครับโอ้โหมาทางด้านหน้ากากนะครับผมหรือตัวละครนั่นเองนะครับผมก็เป็นหน้ากากกะโหลกนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบสองวันนะครับผมตัวละครสองร้อยห้าสิบหกวันเป็นตัวละครรู้สึกว่าน่าจะไม่ใช่แบบบวกเลือดหนึ่งร้อยยี่สิบนะก็เป็นหน้ากากเอ้ยเป็นตัวละครธรรมดานะครับผมส่วนหน้ากากก็อันนี้หน้ากากที่เราเรียกกันว่าโจ๊กเกอร์นะครับผมก็เป็น ร้อยสิบสี่วันนะครับผมโอ้ยนี่หน้ากากอะไรเนี่ย หน้ากากอะไรเนี่ยอะหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสองวันเอามาทำอะไรนักหนา มันก็ไม่ได้บวกเพิ่มอะไรนะ โอเค ตัวละครนะครับอันนี้ก็น่าจะ บวกเลือดร้อยอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนั้นไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเค โอ้นักสะสมของหรือเปล่าเนี่ยรู้สึก ไอเทมก็ไม่มีอะไรนะครับโอเคแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะเข้าไปเล่น sniper นะครับผมนี่ก็คือสไนวินเชสเตอร์ก็เป็น sniper ที่เล่นแล้วรู้สึกว่าสนุกนะครับผมสมัยก่อนแต่ตอนนี้ก็ต้องกลับมาเล่นมันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวเข้าไปลุยกันในเกมเลยดีกว่านะครับ ผมว่าสไนตัวเนี้ย มันเป็นสไนที่ทรงน่าเล่นมากครับ แต่สไนตัวนี้ครับผมถ้าเกิดว่า มันจะเหมือน L มันจะมีความแรงที่ยิงเหมือน L เลยนะแบบ แรงไป เขาว่าแรงไปวะ นี่ เม็ดเดียว ถ้าเป็นตัวแบบว่าตัวเลือดไม่เต็มอะครับตายแน่นอน อืมก็จะยิงตัวนี้ซะหน่อยตัวอ้วนตัวนี้เสือกคล่องอีก นี่แหละที่มาของคำว่าอย่าหันหลังให้ศัตรู โอ้โหแค่ใส่กระสุนก็กูก็ได้คิดถึงแล้ว ยิงไม่โดนอีกอื้อ ไม่ตายด้วย เม็ดเดียวตายแน่นอนจ้าโอ้โห เอาวะเจ็ดเค สองบ้างเจ้านี่เป็นธรรมดาจริงๆเลย สวย นี่ เล็งนานเลยนะจ๊ะเรา มีผมว่ามีหัวสุนเนี่ยเล่นได้เลย sniper ตัวเนี้ย หนึ่งเม็ดเลยไหมเฮ้ยบางทีก็ไม่ไม่หนึ่งเม็ดตายนะ โอ้เพื่อนแย่งแดกไอ้สัตว์ ตัว ถ้าตัวไม่เต็มครับตายแน่นอน แต่ตอนนี้น่าจะตายเพราะบาเลตอืออะไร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  <laughs> โอ้โห อย่าอย่าอย่าถือมีดมาเลย เม็ดเดียวครับซากเพื่อนไม่ใช่อะไร เฮ้ยสัตว์เนี่ย อืม อืม ไอรู้สึกว่า sniper ตัวนี้มัน มีความ มีความที่แบบว่ายิงเหมือน snipe ไม้ไอ้นี่เลยนะ อุ้ยหูแม่งหลายตัวเลย เรียบร้อย ชอบชอบตอนใส่กระสุนนะมันจังหวะมันไอ้นี่ดิพอดิ โอ้โห แพ้ L นะ <laughs> ผมมาหมายถึงตัวผมมาแพ้ L นะเฮียแม่ง L L มันกระสุนมันยิงแบบ มีน้องคนหนึ่งนะคอมเมนต์ขอพี่ขอเล่นสไนตัวนี้ผมดูหน่อยคือจริงๆนะผมไม่มีไง ไอ ดี ผมมันไม่มีผมก็ตอนแรกผมก็เลยแบบไม่ได้เล่นจริงๆก็รู้ตั้งนานแล้วเว้ยก็อยากจะเล่นเหมือนกัน โอ้โห แต่แบบยังไงอะ มันไม่มีจริงๆอะ และด้วยความที่เขามีอะผมก็เลย จัดให้เลยครับ โปรเจกต์โปรเจกต์ปืนเก่าเรา <laughs> โปรเจกต์เล่นปืนเก่าเรา จริงๆมันก็มีหลายกระบอกมันมีเยอะผมรู้ครับว่าปืนนู้นมีพี่ปืนนี่มีครับผมก็อยากให้ใจเย็นๆนะครับ สัตว์ มึงนี่อื้ออื้อ อื้อมันเอาธนูยิงตูด เฮ้ยทำไม ตัวอ้วนมันเม็ดหนึ่งไม่ตายเหรอวะ บางทีผมก็ไม่รู้นะเว้ยว่าผมยิงโดนหรือเปล่า อ่าอันน่แน่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่ ไหนวะอืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีคนเล็งไกลไหม เฮ้ยธนูธนูธนูเหี้ยแม่งธนู นี่ สัตว์ นี่ ออกมากูตายแน่นอนเอ้ยเอ้ยจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดอุ้ยยังไงล่ะแม่ง เล่นแล้วเพื่อนอย่าเบียดขอมุมโยงหน่อย นั่นไง มีดเหรอเอ้ยไม่ได้มีดไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอเราอะอะไรวะธนูเหรอธนูเหรอธนูเหรออ่ะธนูเหรอ นี่ไอ้สัตว์เอาไปหมด นี่เอาไปหมดอืม จุดใหญ่เอ้ยมันเอาคืนว่ะ จริงๆอะ นี่หนึ่งเม็ดเฮ้ยจิ๊บ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเราอ่ะเดี๋ยวโดน โอ้บาเลตใจเย็นนะ นี่ระเบิดไปกินเลยมึง เออ บางทีก็ต้องใช้มีดครับ ปืนอย่างเดียวตลอดมันก็ไม่ได้นะบางที ไม่งั้นนี่เราไม่รอดแน่นอนไอ้เหี้ยแม่งมันไม่ตายปะ เออ โอ้โห จะกระโดดเช็ค โดนเขาเช็คซะงั้น แหมมีมีมองหน้า มองหน้า มีมองหน้า ไม่พูดเยอะหรอกเพื่อน ไม่พูดเยอะหรอก ไม่พูดเยอะหรอกเจ็บคอ ชิบหาย แหมแม่งเลงรอกูเลยนะเอ้ย เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ อยู่ข้างใน เอาแล้ว โอ้ระเบิดก็มี ไอ้นี่ก็มากูตายอยู่ดีแหละโอ้ดูครับท่านผู้ชมผมมาแล้วก็ทิ้งกันคนในทีม คนในเกมพีบีเด้อ ทิ้งกันยอมแพ้ไม่สู้ นะกูก็โดนยิงตายร้อยหลังนะ คนมันไม่มีแบบเออฝั่งเราไม่มีทำไมยอมแพ้ยอมกันง่ายจังวะ ออกห้องหนีเลย อืมไม่ตายว่ะ กูเนี่ยไม่ตายว่ะดวงแข็งที่ผาย แม่งมีด มันฟันทีเดียวไหมเมื่อกี้แรงจังวะ เหลือ เหลือสี่สิบเจ็ดเลยเอ้ยสี่สิบเอ็ดเลยอะ เฮ้ยยิงไม่โดน แม่งยิงมาสไนไม้อะ ยิงมาสไนไม้นี่คือแบบ เออก็ไม่ได้คิดอะ ว่ามันจะ ไม่ ไม่ไม่ตรงขนาดนี้ไม่คิดเลยว่ะ เออเด้มาเด้ เอส บี ยู เหรอเอ้า เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นผมเหรอ โอ้ กลายเป็นคนไอ้นี่ไปแล้วนอกสายตาไปแล้วชิบหาย ระหว่างนี้ก็รอคนเข้ามาครับ มาแล้วค่อยๆมาแล้ว นั่นไงแม่งเล่นมีดด้วย อืม โหแม่งเล่นมีดเก่งที่ผาย คือกูอยากยิงมากกว่าฟันอีกอะ แต่มันก็เล่นมีดอะ ก็ไม่มีทางที่จะแบบ เลี่ยงไม่ได้เลยอะมันไม่มีทางเลยเว้ย เฮ้ย โอ้โหยังไม่โดน โอ้ยทีมเรามันจะโหดไปไหน แต่ฝั่งตรงข้ามแม่งก็ไม่เข้ามาเลยครับ อันนี้มั่ง ไม่ได้จริงๆยอมไม่ได้จริงๆสวยงามนะทีมเราแม่งก็เล่นเอ้ยทีมมันก็เล่นโป่งไปเรื่อยๆโอ้ยเย็ดเค ยศน้อยเข้ามาไม่อุ่นใจเลยมึงทำอะไรเนี่ยคุณเหล่าแม่มเลย เฮ้ยเหลาเก่งจังว่ากู <laughs> ยิงบ้างดิเฮ้ย อืม ต้องยิงดักไว้เล่นอะไรตัวนี้ ที่รู้ๆนะครับ โอ้แม่งไอ้ห่า อืมไม่ตาย เหี้ยอะไรวะน่ะ เออ เฮ้ย จัดการได้ไหมล่ะเพื่อน เอา ทีมเดียวกันนี่หว่า ใส่เสื้อสีน้ำเงิน น้ำเงินอมดำอ่ะอืมดำอมน้ำเงินหรือเปล่าไม่รู้แม่งแบบ ก็นึกว่าอยู่ฝั่ง น้ำเงินไง เนี่ย พี บี แม่งไอ้สัส ตัวละครแม่งทำให้สับสนงง ตัวอ้วนแบบนี้พี่ชอบเลย พี่ชอบเลย เดี๋ยวโผล่มาอยู่ไหนอ้าว ตรงโน้นก็มีตรงนี้ก็มี เฮ้ย เฮ้ยไอ้มุมไอ้มุมไปอีกฝั่งหนึ่ง ผมไม่ได้ดักอะ เฮ้ยมึงเนี่ยไม่ต้องเลยเนี่ยมึงอะไม่ต้อง ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ไม่ตายอีกแล้วไม่ตายอีกแล้วสัตว์เจ็บใจยิ่งนัก วิ่งเข้าไปในห้องเพื่อน ยิงไม่โดนเพื่อนโอเคสวย ต้องยิงดักอ่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมล่ะ ยิงไม่โดนจริงอ่ะอย่าอย่าด่านะรู้ป่ะแบบมันก็เล่นไม่เป็นไงก็เล่นให้ท่านผู้ชมดูมันคือปืนเก่า แต่มันโหดก็โหดนะ มันก็ยังโหดอยู่นะ ส่วนจะหมดแล้ว <laughs> จะเหลาเลยยิงดีวะเหลาดีกว่าปะ กระสุนมันจะหมดไง เออ โอ้ ทีมกูแม่งขวางตีนกูอย่างนี้อ่ะ เออ เออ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 อยู่เงี้ยในข้างล่างเนี่ยนะ ไหนมันตายอุ้ย อ๋อนึกว่าจะเอามีดมาฟันเนี่ยแหละมีดมันมาแล้วชิบหายเลยเออเออโหเรียบร้อย เอส วี ยู มันเริ่มกลับมาเยอะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันแน่นอน เอส วี ยู ครับผม ไม่ได้จริงๆเริ่มทนไม่ไหวแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปเรานะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บาย